อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวขนม คุกกี้ เป็นคุกกี้นะครับ ก็ขนาดก็อยู่ประมาณ เนี่ยฮะมือผมอยู่นี่ น้ำหนักดี เป็นคุกกี้ธัญพืชก็จะมีเม็ดมะม่วง เป็นอัลมอนด์ อันนี้จะพวกสำหรับ <coughs> คนรักสุขภาพ คือเขาจะไม่หวานมากตัวนี้ ชิ้นใหญ่ คุ้มนะฮะราคา ก็เดี๋ยวเรื่องราคาผมจะลงเอาไว้ให้อีกทีหนึ่งว่าตัวนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาแกะกัน ว่าจะน่ากินขนาดไหน นี่ ชิ้นใหญ่ๆ นี่ฮะ หนาหนาหนาประมาณนี้ฮะ เนี่ย ประมาณหนาประมาณเซนหนึ่ง นี่เก็บไว้ได้นาน เหมาะสำหรับเป็นของกินกับกาแฟ กาแฟตอนเช้าๆ หรือกินเล่น นี่ฮะ จะมีเม็ดอัลมอนด์ มีเม็ดทานตะวัน จริงๆก็รวมๆกันนะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยผมยกตัวอย่างมาแค่อันหนึ่งอัน ก็คือนำเสนอว่า รสชาติดี ชิ้นใหญ่ ชิ้นอยู่ประมาณหนึ่งนิ้ว สองนิ้ว ประมาณสามนิ้ว ประมาณสามนิ้วเนี่ย ถุง ถุงนี่ประมาณ หนึ่ง สอง ถุงนี่ประมาณสามนิ้ว ความกว้างประมาณสามนิ้วนี่เต็มถุงหนา รสชาติดีครับ อันนี้เป็นเม็ดทานตะวัน เดี๋ยวลองกินให้ดู อืม เขาจะไม่หวานมาก เดี๋ยวจะแชร์ไปให้ เนื้อใครสนใจก็ ทักมาสอบถามได้ เป็นคุกกี้ อร่อยมาก สนใจสั่งก็ได้ครับ สั่งล่วงหน้า เขาจะไม่หวานมาก ก็กลมกล่อม คือถ้าแบบคนกินหวานก็ กินได้ คนไม่กินหวานก็กินได้ รสชาติดี เนื้อคุกกี้กรอบหอม อืม อ่ากินสักสองอันก็อยู่นะ กินกับกาแฟ สองอันสบายๆ อืม ตัวนี้ ผมจะนำเสนอ คือบางอย่าง เขาไม่ได้โรยแบบ เสมอกันทุกอันอะแต่มันก็จะมีเยอะๆแหละ หนาประมาณเซนหนึ่งอะเซนกว่าๆ อร่อยครับตัวนี้ ยังไม่กินถึงแอลมอนด์ เก็บไว้ทีหลัง กรอบ อร่อย ตัวนี้แนะนำครับ สนใจก็ทักมา สอบถามได้ ส่งได้ครับ คุกกี้เนี่ย ข้อดีคือมันเก็บได้หลายวัน มันไม่ค่อยเสีย กรอบจริง กินจะหอมกินไม่ไหว เหมาะกับกินกับกาแฟตอนเช้าๆหรือกินเล่น ทำสดใหม่ทุกวันครับ ดูไหมอัลมอนด์อ่ะ เบลอเลย ดินเสียงไหม ทำสดใหม่ทุกวันครับ คือถ้าสนใจก็ทักมา สอบถาม inbox มา ส่งได้ อ๋อละ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม